นี่เป็นคลองส่งน้ำนะครับ ด้านบนนั้นเป็นสันเขื่อนครับ เนี่ยคุณ เสียงฝั่งนู้นมีน้ำไหลตรงที่เขาเล่นหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึง สันเขื่อนวังตะพาบครับ แล้วเสียงน้ำไหลตรงข้างล่างไง
นั่นไหนฉันว่ามันมีทางมันเขียนว่าคลองน้ำมันมีป้ายเลี้ยวลงไป
ถ้ามาหน้าฝนจะสวยเนี่ย ต้นไม้จะเขียว เดี๋ยวขี่วนดูรอบๆสันเขื่อนกัน
นู่นน่ะทางนู้นน่ะทางลงไปคลองนู่นเนี่ยไอ้รถคันที่คุณถามมาลงไปนู่นแล้วเนี่ย
นู่นไงไปนู่นแล้ว
ก่อนที่เราจะเลี้ยวเข้ามาน่ะจากป้ายอ่ะ
นู่นไง เห็นบ่อน้ำนี่ไง
มันเขียนว่าคลองน้ำ
อ๋อ
บีเห็นอยู่
รถจอดอยู่
ถ่ายให้หน่อย นู่นบางภูเขาแล้ว มีพระศิวลีด้วย สาธุสาธุโอ้โหปฏิโทลืมดูเล็กกัน เก็บมาสนเล็กกัน
อ๋อเขาไม่ให้เข้า
เขาไม่เข้า
เออเขาไม่ให้เข้าไป
กลับรถแถวนี้แล้ว
นี่ไงกลับตรงนี้แหละอันนี้จุดชมวิว สิ้นสุด อึ๊บ
แหม มองไม่เห็นข้างล่าง
เอ้ย
เที่ยวสันเขื่อนขึ้นสันสะพานแล้ว
เวลาฝนตกเยอะแล้วก็น้ำเยอะนะ
เต็มนี่แหละครับ งั้นเขาจะระบาย ที่บ้านเราที่มันท่วมเยอะปีเนี่ยเขาก็ระบายไปจากเนี่ยเขากลัวเขื่อนแตก ปกติไม่เคยขึ้นถึงขนาดนั้นหรอกปีกายเนี่ย
แหมเราก็วิ่งซื้อของกันไอ้นี่ก็ไม่บอกว่าขึ้นวันเดียว
เอาจะไปรู้นี่เนาะมันไหลมาขนาดนั้นผมก็เพิ่ง
แหมขนาดคนพื้นที่แม่
คนขนาดคนแก่คนเฒ่าเขาแบบเพิ่งเห็นปีนี้เขายังบูดอย่างนี้นะ
ตาหู
อะไรลอยในน้ำอ่ะ
ไหน
เนี่ยดำๆตุ๊บป่องตุ๊บป่องนะ
โอ้ย
ปลาละมั้ง
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
เขื่อนพวกนี้ไม่คงไม่
โอ้เขามีปลา
วุ้ยมันยาวไปนู่น
พ่อปลามาปล่อย
ใช่มีอยู่แต่ว่าเขาไม่มานั่งตกกันหรอก
ไม่ให้ตกหรอก
เขาไม่ให้นั่นเขาไม่ให้เอา
เขื่อนนี้นี่แสดงว่าเขาขุดเหรอ
ฮะ
เขาขุดเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นภูเขาอยู่แล้วไงคุณเขาก็มาทำสันเขื่อนกั้นน้ำไง
เนี่ยเหรอ
บ้านก็จะพังแล้ว จะซ่อมมาแซมนะ
ห้ามจับสัตว์น้ำ
ไม่รู้ชื่อหลวงพ่ออะไร
เหมือนหลวงปู่ทวดเลยของกิน
ไม่น่าใช่
ครับ
คุณถ่ายรูปไปด้วยเดี๋ยวส่งมาให้ฉันใบ ไม่ต้องถ่ายหลายกล้อง เดี๋ยวจะไปโพสต์นิดหน่อย
โอ้หมาน้อยวิ่งเห็นรถวิ่งมาหา
ไหน
เนี่ย
นึกว่ามีของกินนะดิ
มันเคย ได้กินจากนักท่องเที่ยวหรือเปล่า ไม่มีอะไรติดมาหรอก เอ๊ะใช่หรือเปล่าใช่เนาะ ไม่ใช่
ใช่นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวดอน
ฮะ
อ่ะโอเคโอเคไปได้ละ
นี่นี่เขาเรียกคลองน้ำ
ใช่ก็นี่แหละก็นี่แหละก็ที่เมื่อกี้ที่บีอ่านเนี่ยพี่บอกว่า
น้ำนี่แหละก็เขียน
มันน่าจะเป็นตรงนี้อันนั้นมันเป็นสันเขื่อน
โอ้โห
แต่เราก็ลงไปถูกแล้วขึ้นไปถูกแล้วเราจะไปดู แหมยังไม่เคยมาเขื่อน
สันเขื่อนก่อนแล้วมาลงทางนี้
เออ
ถ้าหน้าฝนน่าจะเขียวขจีเลยนะ
โอ้โห
แต่เขาเจ้าหน้าที่คงไม่ให้ลงเล่นหรอก
ตอนนี้มีกระจี
ที่ไหนอะ
นี่แหละถ้าหน้าฝนเขาไม่ให้ลงเล่นหรอกอันตราย
น้ำมันหลากไปกันหมดเลย
มาเขาคงจะเอาของเครื่องดื่มของกินมากันเองอะเนี่ย
เออเขาจะปูเสือปูอะไรกัน
มันปิกนิกอะแม่
ทางไหนนอกปะเนี่ย
นู่นไง
มันมีทางบอก
ตามวิ่งตามถนนไปนั่นน่ะ
ถนนมันมีสี่แยก
ไม่ต้องแยกตรงนู่นน่ะตรงอย่างเดียว มันมีทรายนู่น ตรงไปทางนู้น
ที่เห็นรถเป็นตรงเลไปนะมันไม่ได้ไปตรงนู้น
นู่นน่ะไปตรงนู้น
ตรง
ยังไงอุ้ยไปทางหลายทางเลยเว้ย ไปทางไหนวะเนี่ย
พี่ครับที่เขาไปเล่นน้ำตรงไหนครับลุง
อ้าวเจอลุงอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เขาไปตรงไหนครับไปทางนี้ใช่ไหม
ไปนี่ก็สุดแล้วนะ
อ๋อครับขอบคุณครับ
น้ำอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ
ไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นหิน
อ๋อครับไปหาปลาหรือไปไหนครับดิ
ไปหาหอย
อ๋อเห็นคนลงในนู่นเต็มเลย แม่เรียกพี่
ลุงป่าต้นมีตายหมดเลยว่ะต้นตะขบ
มันร้อนมันดิ
รอยเผาด้วยกับรอยเผาไม่ใหม่เลย
เขาเผาไง ไม่เผา
เผา เผาทำอะไร
มันร้อน หญ้าเยอะตายหมด
นี่เป็นคลองส่งน้ำนะครับ ด้านบนมันเป็นสันเขื่อนครับ มีห่วงยางให้เช่าด้วย บี เด็กน้อยคนคุยเก่ง
ฮะ
เด็กน้อยคนที่คุยเก่ง
อ๋อนี่รถปิกอัพก็เข้าได้ แต่น้ำมันไม่ค่อย work นะ
เข้าฝั่งนู้นได้ไง
ไหนอะ
ก็ที่ตาคนนั้นไปเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเหรอ แม่ไปแล้วนี่ ร้อนไป
ถ้ามาหน้าฝนจะสวยเลยเนี่ยเพราะต้นไม้เยอะ
แม่เปิดประตูให้แม่ดู